เอาขณะที่ขบวนขันหมากเจ้าบ่าวได้เดินทางมาถึงบ้านเจ้าภาพเป็นที่เรียบร้อย เอาประตูเงินประตูทองให้เจ้าบ่าวซองซอง ว่าให้ผ่านเด้พี่น้องบ้านส่งว่าว่าให้ผ่าน เอา เออเอาคุณหน่อยโอ้เชิญเชิญเชิญ หัวหน้า สำนักงานนะครับ ถามคุณนายนายก เอานะครับ ลูกสาว มาถึง สถานที่ บ้านเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี เอาด้านแรกครับด้านแรก เอา โอ้ยไหวผ่านได้บาท บ่ได้บ่ได้